อ่าวันนี้เราก็ทำทำการรื้อนะครับ Nmax กูโดนรื้ออีกแล้วครับคันนี้ไอ้กระเจียวเราโดนรื้อนะฮะโดยช่างก๊องนะวันนี้ นะครับ วันนี้มาเซ็ตโช้ค upside down นะครับ ถอดแล้วนะครับให้มันเป็นชิ้นๆนะครับ
เป็นอะไรอ่ะพี่ปอ
นะครับ โดยนายช่างก๊องนะครับ
แล้วยัง
อ่าอันนี้ inter oil นะครับคันนี้มี inter oil ด้วย ที่นี่รับติดตั้งนะฮะช่างก๊องรับติดตั้งนะครับ นะครับไม่เหมือนชาวบ้านนะครับที่นี่
หางานให้นะหางานให้
ครับช่างก๊องรับติดตั้ง inter oil ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพอเอาจริงนะ
ทำไงวะ <laughs> ใช่ไหม โอเคครับ แล้วก็รื้อ
นี่ไงพี่มาร์ค
แล้วนะครับ
ก็บอกแล้ว
หอยโข่งสามตัวแล้วก็ไอ้นี่อีก
อ่าโอ่งอีกสามเห็นไหมได้ยินไหม
มีอะไรด้วย
รถคันนี้มันรถตลาดนะครับ
รถขนยาง
นี่รถขนยางนะครับรถขนยาง
ยาง
ยางมี inter oil นะฮะนะครับมันวิ่งงานเยอะ พอหลุดแล้วนะครับ ไม่มีความลับแล้วคันนี้ขี้เกียจมีแล้ว อ่าโดยนายช่างก๊องนะครับ เบอร์โทรตามนี้เห็นไหม
เฮ้ยแต่เมื่อวานไฮเอ็มสแลดอ่ะ
เออ ครับ พอพอเริ่มออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ
สุดสุด สุดละ
สุดแล้วนะครับ หัวออกมาแล้วครับไหนเบสขับเบสขับเบสขับโอ้โหหมอบหมอบเบสหมอบหมอบเร็ว
จะบ้าเหรอ
เร็วเร็วเร็วหมอบหมอบ
พอเธออายเขา
อ่าออกแล้วนะครับเห็นเป็นช็อตๆเลยนะครับ เซตใบกองนะครับ
เส้นไปไม่
เป็นไงครับชำแหละหมดแล้วนะครับ ละเอียดยิบคอคือหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับโล่งแล้ว นะครับ อ่าเซตใบกองนะเซตใบกองไหนกองดูหน่อยดิกองอ่า โอเค เริ่มเริ่มเซตอันนั้นแล้วครับ เซตใบกองนะนี่เซตใบกอง
สับกองบริฟาย
ไม่ได้ ครับตอนนี้
ชื่อนี้ตั้งให้ผมนะ
เช็คลูกปงลูกปืนคอเรียบร้อยทีเดียวเลยนะครับ เซตน้ำมันใหม่นะครับทีนี้ หนึบไม่หนึบให้มันรู้ไป รถผมไม่แรงนะรถผมเป็นรถส่งยางนะครับวิ่งธรรมดา ไม่เกินแปดสิบ
จ้า
เน้นความนุ่มนวล ความหนึบ นะครับเป็นหลัก
นุ่มนวล
จัดจระบีแล้วนะครับเริ่มแล้วครับอัดจระบีใหม่แล้ว
ไม่ดี
เดี๋ยวเราจะกำลังจะประกอบแล้วครับวันนี้
แล้วทำไมไอ้
คอแล้วนะครับ ให้ดูแบบโชว์แวบโชว์แวบพอนะครับ บอกหมดไม่ได้เดี๋ยวแม่งเอาไปก๊อปอีกพวกนี้ น่าเบื่อ นะ แน่นแน่ครับอือหือหล่อเลยอะดูดิดูแผงคอก่อนนี่ นะครับดูแผงคอนี่นะเดี๋ยวดูของเดิมมานะแผงคอ นะครับ นี่ฮะดูแผงคอเดิมนะ คนละเรื่องเลยนะครับเห็นไหม นะฮะเห็นไหมฮะ คนละไซส์เลยนะเห็นไหมฮะ โอเคขอบคุณครับก้องแล้วนะครับ รถผมไม่แรงนะฮะแต่ผมเอาความหนึบไว้เป็นหลักนะฮะ ทนนุ่มหนึบนะฮะ เราโชว์ upside down นะครับแล้วก็ยางคิมซันด้วยนะ อ่า เซ็ตใบกองนะครับวันนี้หน้าช่างกองเป็นคนทำนะฮะของจริงนะฮะ อินเตอร์ออยก็รับทำนะครับที่นี่ จะมาเซ็ตแต่ต้องมีเวลามานะครับถ้ามารีบๆเขาไม่รับทำนะครับที่นี่ ต้องนัดหมายก่อนนะครับ
ต้องรอช่าง
อ่าเต็มตัวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ รอยอดใจหนึ่งวันนี้ ปลายเซตใบกองนะฮะนี่เซตใบกอง งานต้องเรียบร้อยและสะอาดนะครับ เลอะไม่ได้นะครับ ที่นี่เน้นความสะอาดนะฮะแต่ดูร้านไม่ได้ฮะ <laughs> เราเล่นเราเล่นใส่ล้อแล้วนะครับ โอเคครับใกล้เคียงใกล้เคียง
พี่มะขาดปั๊มเทมโบ
เป็นแบมโบ้กับโลโก้แดง โลโก้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขายของแล้วมีเงินอาจจะเปลี่ยนปั๊มใหม่แล้วครับ ใส่สิบหกมิลแล้วทีนี้สิบสี่มิลมันเล็กไปแล้วตอนนี้ รูปออกมาสวยงามมากนะครับดูนะครับ อ่านี่เซตไบซาโชคชัยศรีก็มีส่วนร่วมนิดนึงนะครับเมื่อก่อนตอนเริ่ม ผมไม่ลืมบุญคุณคนด้วยนะครับ นี่ โชคดีนะครับโชคดี นะครับก็ต้องมียางที่ดีด้วยครับคือทิมซันนะฮะอันนี้ลายออก้านะครับ แต่ช่างที่ดีนี่เดี๋ยวขอดูนายนิดนึงอ่ะไหนช่างกองขอนิ้วนิดนึงไลค์นิดนึงตั้งใจเลยเนี่ย <laughs> โอเคการประกอบร่างแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาชมกัน เข้าที่เข้ารูปยังไม่ได้ขันน็อตหมดนะครับตอนนี้กำลังเริ่มประกอบอยู่เก็บงานแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อย นะครับรถส่งยาง สวยงามครับสวยงามแต่มีรีวิวรอบเย็นอีกนะครับนะครับ วันนี้เราจะมาโมตัวดันโซ่นะครับ ตัวดันโซ่เดี๋ยวเราจะมาโมนะฮะว่าดูซิจะแก้ไขยังไงไม่ให้มันแตก หรือว่าดัง เรา modify แล้วถอดมาให้ดูนะครับ หลังจากเราเสร็จเสร็จเรามารีวิวดูนะครับ ผมมีสปอตไลท์นะครับ ชุดใหญ่ด้วย สวยงามมากมันเข้ากับสี่ล้อพอดีนะฮะ ใช้เบรกเดิมโชคดียางดีมีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วครับตอนนี้ ครับ อันนี้รถส่งยางนะฮะ รถส่งยาง เซ็ตไปกล้องนะฮะนี้ หลังเราจะรีวิวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ upside down เราเสร็จแล้วนะครับ อ่าฮะ เซ็ตใบกล้องนะครับติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับดูนะฮะสมบูรณ์แล้วนะครับจบละ อ่าเรียบร้อย โชคดียางดี นะครับต้องทีมซันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรีวิวของเรานะครับนี้เราจะมารีวิวนะฮะ หลังจากติดตั้ง โชคหัวกลับ upside down นะครับ นะครับ ของนายช่างกองนะครับนะฮะช่างกอง ของนายช่างกองโชค upside down สวยงามมากพร้อมติดตั้งนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ ต้องมียางดีด้วยฮะยางทิมซันนะครับ นะครับลายออก้าตรงนี้ จาก Nmax นะครับ เดี๋ยวมาลองสัมภาษณ์ผู้ขับขี่ทดลองเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงบ้างครับทดสอบ
หนึบมากครับหนึบกว่าโช้คเดิมเยอะเลย ไม่ต้องไปโหลด ไม่ต้องไปตัดสปริงเดิม มาใช้โช้คตัวนี้ รับรองจบครับผม
โอเค
อยู่มาก
นะครับติดต่อที่นายช่างก้องนะครับรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดเติมลมตั้งโซ่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยนายช่างก้องจรานเบอร์โทรตามนี้นะครับ รีวิวโดยเอ็มแม็กทูเหมือนเดิมขอบคุณครับ